แล้วเราไม่หยุดยิ่งใหญ่แน่นอนห้าปีที่ผ่านมาเราไม่เคยยิงแอดห้าปีที่ผ่านมาเราไม่เคยใช้สื่อใดๆทั้งสิ้นห้าปีที่ผ่านมาเราซ้อมลงตลาดค่ะ เพราะฉะนั้นปีหกหกค่ะปีนี้เราเริ่มแล้วนะคะปีนี้เราเริ่มวางเสร็จวางแผนการตลาดไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะคะปีนี้ครูวางแผนการตลาดไว้ครบจบไว้เรียบร้อยห้าปีแล้วนะ หกหกนับไปเลยค่ะหกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบนะคะไปถึงถึงปีเจ็ดสิบ ครูวางแผนสเต็ปการตลาดไว้หมดแล้วค่ะ เตรียมเงินไว้เจ็ดหลัก แบบหนาๆแน่นๆ นะคะแน่นๆหนาๆ สำหรับทำการตลาดทุกรูปแบบ เตรียม นะคะในสิ่งที่เราคิดว่าเราจะทำการตลาดแบบไหนเล่นอะไรบ้างโปรอะไรกระหึ่มอะไรคนที่มาขายกับเราจะได้อะไรมันต้องโตกว่าเดิมทุกคนจากนี้ไปนะคะครูตั้งสเต็ปการตลาดอะค่ะให้ทุกคนแบบว่า คือเราก็ทำให้เห็นแล้วนะเราก็พยายามทำให้เห็นแล้วนะว่าคนขายของกับเราของต้องไม่กองครูไม่เคยปล่อยมือค่ะทุกคนครูไม่เคยปล่อยมือใครเลยนะคะนอกจากคนที่ปล่อยมือครูไปเองครูก็ไม่เคยหลังไหว บางครั้งอ่ะเราไม่ได้ทำแค่ตัวเราถ้าครูทำเพื่อตัวครูคนเดียวหรือครอบครัวครูอ่ะครูหยุดแล้วค่ะ เอาจริงครูมีหลายร้อยล้านครูหยุดละ เพราะฉะนั้นครูก็เลยอยากให้ทุกคนรู้อะค่ะว่าบางทีอะค่ะการรวยของเราอะค่ะหรือการมั่งคั่งมั่งมีของเราอะค่ะมันก็เพื่อแบ่งปัน
อืม
เพราะวันนี้เราหยุดก็ได้เพราะหยุดเราก็ไม่ต้องมีการลงทุนอีกแค่เรานั่งอ่าน้องที่ดูแลหุ้นให้ครูอะค่ะ
อืม
นะคะเขาเป็นเขาดูแลแบบกองทุนเลยนะคะเขาแบบว่าแบบตำแหน่งใหญ่มากอะค่ะเขายังบอกเลยว่าคือถ้าหนูเป็นพี่พรน่ะหนูไม่ทำงานแล้ว เขาพูดเองเลยนะคะถ้าหนูเป็นพี่พรหนูไม่ทำงานละ ครูเป็นเจ้าของแบรนด์ครูต้องดีดูแลคนในแบรนด์ของครูค่ะให้เขาอยู่สุขสบายให้เขาหมดหนี้ได้จริงให้เขามีเงิน นี่คือสิ่งที่ไม่ได้เป็นภาระแต่มันคือความสุขที่ครูสร้างมันได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นฝากค่ะทุกคนเราจะสู้ไปด้วยกันเราจะทำไปด้วยกันเราจะมีความสุขไปด้วยกันครูไม่เก่งกว่าคุณคุณก็ไม่ได้เก่งกว่าครู เราทุกคนมีความเก่งคนละด้านเอาความเก่งของพวกเรามารวมตัวกันค่ะ แล้วพาผู้คนไปสำเร็จกับเรา